สองสาม
สวัสดีวันนี้เราจะมาไปพาต้ากัน หลับชั้นที่7อันนี้เราจะมาตกลงสะพานชั้นที่6กับชั้น5กัน
อ้าวมานี่เลยมานี่เลย อ่า อ่า Merry Christmas หนูน้อย Merry Christmas ไหนว่าจะแต่งตัวเป็นซานตาคลอสมา ชุดใส่ไม่ได้
นู่นมีงูด้วยนะ
เหรอ ชุดใส่ไม่ได้
ไหนบอกเพื่อนๆด้วยมีงู
สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ
ดีครับ เบฟมีงูด้วยนะ
ไม่เอามาด้วย ไม่เอามาด้วยค่ะ โอเค นี่น่ารัก ค่ะอันนี้จะเป็นงูบอลไพทอนนะคะงูบอลไพทอนนี่สมัยนี้คือเขานิยมนะคะเป็นนิยมนำมาเลี้ยงนะคะเด็กๆวัยรุ่นนิยมนำมาเลี้ยงเพราะเนื่องจากว่าจะเป็นสีสันสวยงามนะคะจะเป็นงูหลามชนิดหนึ่งค่ะชื่อว่าบอลไพทอนนะคะจะเป็นงูต่างประเทศนะคะนิสัยเขาไม่ก้าวร้าวนะคะเชื่องเลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ
อ๋อ อืม
จับได้ถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปก็ได้นะคะถ่ายรูปแล้วก็ช่วยกรุณาแชร์ด้วยนะคะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
จับงูไง
อันนี้เป็น งูหลามไททัน
งูบอลไพทอน
โอเค
ตัวเดียวกันเลยที่
อืม
EP ตอน EP 1 พันเดียวกันแต่สีไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อ
ที่บ้านเลี้ยงตัวเหรอ ที่บ้าน
นะคะที่เราออกมา
นี่ลิงแสนรู้
รับรองว่าปลอดภัยเพราะเรามีเจ้าหน้าที่
ไป ไปเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้เดี๋ยวบอกกันลิงแสนรู้นะอาเบฟไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ
นะคะ ตัว
หัว ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน เย้
นี่เห็นไหม
เย้
นี่เห็นไหมยกมือนี่ยกมือขวาแล้วครับนี่
มาถึงปุ๊บขี่เลยเหรอ
อ๋อ
โอเค
นี่ไงโอ้เขาจีแอบจีด้วย
วัยรุ่นวัยรุ่น จองที่แล้ว
โอ้จองที่
ลุกก่อนมาหาน้องก่อน เอาละมาจับมือน้องเบาๆ
ไหนจับมือจับมือครับจับมือครับ
จับมือน้อง
จับได้จับได้ลูกจับได้
จับมือครับไหนจับมือจับมือจับมือพี่ลูกจับมือจับมือแล้ว
มาใกล้แล้วมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลย มาใกล้แล้วอย่างนี้เลย
โอเคครับ
ครับผมมานั่งลง
นี่เอามะเขือเทศให้
โอเค
มะเขือเทศให้กิน
ให้เทศให้เลย
อ๋อ
ไม่เอา <laughs> ไม่เอามะเขือเทศยืนขึ้น ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นลูกยืนขึ้นลูกโอเคดีมาก ไม่เอาไม่เอา กิน กอดอกกอดอกถ่ายรูปน้องกอดอกกอดอก
อืม
กอดอกไว้ โอเคหันหน้ามองกล้องครับผม
โอเคครับ
อ้าปาก อ้าปากอ้าปากเร็วอ้าปากด้วยเร็วอ้าปากเร็วอ้าปากเร็ว เอ
โอ้
ย
เก่งมากเลยครับ
กอดอกไว้กอดอกไว้ลูก
โอเค มันกินไหมครับเนี่ยมะเขือเทศอ๋อเบฟเอานี่ให้มันเยอะแล้วลูก โอเคนู่นมะเขือเทศนู่น ไปแล้ว
เช็ค ลงให้มันก่อน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้เดี๋ยวให้นู้นดีกว่า อืม
แล้วไม่มีอะไรก็เลย อันนี้ขอ
ขอให้เลยครับโอเค
โอเค
มันกินใบครับไป
แล้วนะ
อันนี้
อันนี้แหละ
เดี๋ยวไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนโอเค หมดแล้ว หมดแล้วเบฟหาอันนี้ให้มีไหมครับเหลือไหม นี่เดี๋ยว อยู่กับปุ๋ยอยู่กับปุ๋ยเอาไหว้ก่อนไหว้ก่อนทำไงไหว้ก่อนโอเค หมดเสร็จแล้ว ไป อ่ะงั้นเอานี้แทนเนี่ยอ่ะสองมือ สองมือครับ สองมือ สองมือสองมือ แหละเก่งมากเลย โอ้ยโดนอีกแล้วทำไม สองมือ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 อันนี้กินเยอะแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกำลังให้มันอยู่เลย
โอเค พอแล้วลูกให้ตัวอื่นให้ตัวอื่น bye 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 หมดแล้วนะคราวนี้หมดแล้วมาให้ตัวอื่นบ้างครับนี่มีเยอะเลยครับ นี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้มันคืออะไร
ไม่รู้หรอก
เหรอ อ่ะ
ก็ลงให้
มันคือตัวอะไรนี่เขาเรียกตัวลัดฟอร์ดเลเมอร์ มาดัสกัส โอ้โห มันกินได้มั้ยเนี่ย มันเป็นทัวโอเคเฮ้ยพอแล้วลูกอ่ะ ไป อันนี้มันเป็นผักบุ้งครับเดี๋ยวให้ ทางนู้นครับไป ปึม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 โอเคน้องเบฟมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆมาดูครับ
นู่นไงลิงเต็มเลย แถวนั้นแหละ
นี่ไงนี่ไง
ให้เลยให้เลย
นี่ไงให้ทางไหนก่อนโอ้นี่เต็มเลยนี่
แถวนั้นพูดได้ไหม
เอ้ย อันเดี๋ยวเอานี้ดีกว่าลูกอันนี้นี่อ่ะนี่ อันนี้ไปปลายนะจับไปปลายนะ
อ้วน
ไหนอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับนี้ตอนนี้กำลังให้อะไรครับ
ตัว
อ่ะ กินในนั้น นู่นมันกินแล้วเห็นไหมครับ
มันกินเด็ก
ใช่ใช่ลิงกินไปหมดแล้ว ใช่ไหม <laughs> ลิงกินไปหมดแล้วครับ
อ้าวอะไรอ่ะ
หมดแล้ว เบสระวังลิงด้านหลังนะครับ นี่มากินลูกชิ้นกันนะครับ น้องเบสบอกว่าอร่อยมากเลยครับลูกชิ้นอ้าว
อ้าว
พี่เขาอยู่ไหนนะ
ปิด หรือเปล่าวะ
นี่ไงนี่ไงไม่ปิดหรอกครับ เอากี่ไม้ครับ
เอา10 ไม้
เอา10 ไม้เลย
นี่ท่านผู้ชม ลูกชิ้นอันนี้อร่อยมาก
ลูกชิ้นอร่อยมากนะครับเพื่อนๆอันเล็กอ่ะ
อร่อยจริงไม่
เบฟมาคราวที่แล้วติดใจลูกชิ้นโหกินเยอะมากเลยครับอร่อยมากครับอยากชวนให้เพื่อนๆมากินครับนี่ครับเป็นร้านด้านหลังข้างบนนะครับ ที่
จะได้ยินเสียงนกเพราะมันอยู่แถวนั้น
ครับ เป็นสวนสัตว์พาต้านะครับเพื่อนๆตอนนี้น้องเบฟกำลังกินลูกชิ้นอยู่ครับอร่อยมากเลยครับ
ครั้งที่แล้ว
โอ้
เป็น EP 1 EP 2เลย
ครับโอ้ลูกชิ้นนี
เดี๋ยวเราจะไป้เก็บบรรยากาศชั้น 5 กันนะ
โอเคครับ
วันนี้
อันนี้ไม้ละ6 บาทนะครับ
ใช่
ซื้อ10 ไม้แถม 1 ไม้นะครับ
นี่ร้าน ถ่ายร้านด้วยถ่ายร้านด้วย
อ๋อถ่ายร้านด้วยเหรอครับโอเคครับ นี่ครับ อร่อยไหมครับลูกชิ้น